ยเห็นข่าวพระสงฆ์ที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมกับผู้หญิงตามหน้าสื่อไหมคะ
โอ้โห ประจำเลยครับ เห็นที่ไรก็อดตั้งคำถามไม่ได้ทุกทีเลยนะครับ
ใช่ไหมคะ แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ เรื่องแบบนี้มันเพิ่งจะมีในยุคเรา หรือว่าในอดีตก็มีเหมือนกัน แล้วถ้ามีคนสมัยก่อนเขาจัดการกันยังไงล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ วันนี้เราจะพาย้อนเวลาไปหาคำตอบกัน รับรองว่ามีครบทุกรส ทั้งกฎหมาย วรรณคดี ไปจนถึงเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์เลยครับ
งั้นเริ่มที่กฎของพระสงฆ์ก่อนเลยค่ะ ถ้าพระทำผิดเรื่องผู้หญิงเนี่ย โทษสูงสุดคืออะไรหรอคะ
ในทางพระวินัยนะครับ โทษนี้ร้ายแรงที่สุด เรียกว่า อาบัติปาราชิกครับ คำว่าปาราชิก แปลตรงๆเลยคือ ผู้พ่ายแพ้ คือพ่ายแพ้ต่อกิเลสโดยสมบูรณ์ครับ
พ่ายแพ้ แล้วผลคือยังไงต่อคะ
ผลก็คือขาดจากความเป็นพระทันที ณ วินาทีที่การกระทำนั้นสำเร็จลงเลยครับ ไม่ต้องรอใครมาตัดสิน